ครับวันนี้ก็ มาส่งงานอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Vios นะครับ อ๋อ Vios Yaris นะครับผมแต่ก่อนก็ผมก็ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ใช้ Vios อ่าใช้ Yaris อยู่นะครับ หนึ่งจุดห้า S นะครับ ก็สุดในระดับหนึ่งนะครับ สมัยนู้นนะครับ ก็มาคู่ใจครับตัว จี เค นะครับไฟท้ายไม่ต้องถามนะครับ ขายกินมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ Hybrid เอ็ม ซี นะครับ มาดูงานแล้วดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นวงของ Rav โฟ นะครับ ตัวญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ มี Paddle Shift มาด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ปุ่มมีทั้งหมดนะครับ เก้า ปุ่มก็ใช้งานได้ครบทุกปุ่มนะครับ ตัวนี้หนังก็สวยครับลูกค้า ผมแจ้งลูกค้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สภาพวงสภาพหนังนะครับ ลูกค้าเห็นงานจริงแล้วโอเคมากนะครับ อันนี้ก็สวยจริงครับ ผมไม่เคยโกหกนะครับ ราคานะครับ ตามความสวยของงานครับ งานจากผมราคาคือราคาแพงแต่ก็ต้องสวยจริงนะครับ สไปรอนมันแท้นะครับ ปลั๊กพินสายเดินครบหมดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ จอลูกค้าเป็น Android มาอยู่แล้วนะครับผม อ่าเลื่อนอ่าเพิ่มเสียงนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ลดเสียงใช้ปกตินะครับ เลื่อนเพลงต่างๆครับ ใช้ปกติครับ เลื่อนไปเลื่อนกลับ อันนี้มีเพลงเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โหมดก็จะกลับไปหน้าหลักนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมรับสายนะครับ ก็จะเด้งไปหน้าโทรศัพท์นะครับ แบบนี้นะครับผม วางสายไม่มีสายเข้า จอตัวนี้ก็ไม่มี option อะไรครับ ก็กลายเป็นว่างเปล่าไปนะครับผม โหมดจะกลับหน้าหลักแบบนี้นะครับผม อ่าคำสั่งเสียงนะครับ ผมจะเซตเป็นเล่นกับหยุดให้นะครับ กดหนึ่งทีเป็นหยุดนะครับ กดอีกทีนึงเป็นเล่นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เล่นได้ครบหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับ อ่า แปด เก้า ครับ ปุ่มที่เก้า display นะครับ display ก็เอาไว้ใช้นะครับ ควบคุมเรือนไมล์นะครับ ใน Vios Yaris นะครับ ก็มีค่าติดตั้งเพิ่มนะครับ ตัว display ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ดูครับ trip A trip B นะครับ ซูมไม่ให้เห็นนะครับ trip B นะครับ trip A นะครับ Audio trip A trip B นะครับ ถ้าเป็น Micro Top เขาจะมีอัตราการสิ้นเปลืองขึ้นมาให้ด้วยนะครับ อย่างเช่น trip A เราอยากการ reset trip นะครับ เรากดที่คำว่าทริปอ่า display ตรงนี้นะครับ ที่พวงมาลัยกดค้างไว้เลยนะครับ ตัว trip A มันจะกลายเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ reset trip นะครับ ปึ๊บอ่าครับ กลายเป็นศูนย์แล้วเรียบร้อยนะครับ กดทุกอย่างที่พวงมาลัยนะครับ ก็ใช้งานทั้งหมดครบเก้าปุ่มครับ Paddle Shift นะครับ ถ้าอยากใช้งานก็เอาไว้บีบแตรได้ครับ อันนี้จะติดตั้งเพิ่มเสร็จเสียเงินนะครับผม ไฟหรี่นะครับ ก็จะขึ้นเป็นสีนี้นะครับ อ่า สีออกน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะมองไม่ค่อยเห็นครับ รถกระจกใสมาก แสงเข้านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สวยๆ หนังสวยๆนะครับ สนใจยังไงทักมาได้ครับ PT Shop Chonburi ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สาม สาม แปด แปด รับติดตั้งเดินระบบครบหมดครับ กระจกพับไฟฟ้าพับอัตโนมัติก็รับติดตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นโดเจนะครับ ไม่มีปุ่มไม่มีปรับเลนไม่มีอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ผมรับจบให้หมดนะครับ เป็นเสียบปลั๊กตรงรุ่นทุกอย่างสร้างสายไฟขึ้นมาหนึ่งชุดทั้งระบบนะครับ เสียบปลั๊กตรงรุ่นหมดนะครับ ทั้งกระจกทั้ง ตัวใต้สวิตช์นะครับ ก็สนใจไงทักมา PT Shop Chonburi ครับรับติดตั้งเดินระบบครบหมดนะครับ หรือว่ารถตัว J นะครับ อยากได้ชุดสายไฟนะครับของปรับเลนกระจกพับกระจกนะครับ ก็ทักมาครับสายไฟยังพอมีอยู่นะครับทำไว้อยู่นะครับ ก็สนใจไงทักมาครับ วันนี้ก็จัดให้เรียบร้อยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังชั่นนะครับ RAV โฟ นะครับ หนังสวย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมติดตั้งเดินระบบครบนะครับแอร์แบ็กครบนะครับ แล้วก็ในส่วนของสไปรอนก็เป็นแท้นะครับ พร้อมใช้งานเลยครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ สนใจไงทักมาครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากกับลูกค้า Vios ครับผม